จังหวัดอุบลราชธานีเป็นจังหวัดหนึ่งในภาคอีสานที่มีเรื่องราวประวัติศาสตร์อารยธรรมอีสานใต้วิถีชีวิตลุ่มน้ำโขงชีมูลศิลปะวัฒนธรรมที่หลากหลายที่รอให้นักท่องเที่ยวไปสัมผัสเมื่อพูดถึงอำเภอริมโขงที่มีเสน่ห์ที่สุดในจังหวัดอุบลราชธานีนั่นก็คืออำเภอโขงเจียมชุมชนเล็กๆน่ารักริมฝั่งโขงที่มีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามหลากหลายโขงเจียมมีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรที่น่าสนใจบ้างไปชมกันดีกว่าครับ หากอยากชมพระอาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยามก็ต้องที่นี่เลยอุทยานแห่งชาติผาแต้มเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งที่อยู่ในอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดที่ถือเป็นแหล่งรวบรวมหลักฐานทางประวัติศาสตร์มากมายและถือได้ว่ามีความอุดมสมบูรณ์และมีจุดเด่นที่สวยงามทางธรรมชาติมากมายอีกทั้งยังได้พบภาพเขียนสีโบราณสมัยก่อนประวัติศาสตร์อายุราว 3,000 ถึง 4,000 ปีที่บริเวณผาขามผาแต้มผาเจกผาเมยที่บอกเล่าเรื่องราวการใช้ชีวิตของคนสมัยนั้นโดยภาพคน สัตว์ เครื่องมือเครื่องใช้ สัญลักษณ์ และลวดลายอย่างง่ายๆ โดยบริเวณผาแต้มนั้น มีกลุ่มภาพเขียนสีใหญ่ๆ อยู่ทั้งหมด 4 จุด สามารถเดินลงจากด้านบนของหน้าผา ลงมาชมภาพเขียนได้อย่างสะดวกสบาย นอกจากนี้ ผาแต้มเป็นอุทยานแห่งชาติแห่งแรกของประเทศไทย ที่มีลำน้ำโขงเป็นเส้นกั้นพรมแดน ระหว่างไทยลาวที่ยาวที่สุดทำให้เราสามารถมองเห็นประเทศเพื่อนบ้านได้อย่างดี เมื่อมาถึงผาแต้มทั้งที อีกสถานที่หนึ่งที่อยากให้มาสัมผัส นั่นก็คือน้ำตกแสงจันทร์ หรือเรียกกันในท้องถิ่นว่า น้ำตกลงรู เป็นหนึ่งในน้ำตกที่สวยงาม แปลกตาเป็นอย่างมาก ตั้งอยู่ใกล้อุทยานแห่งชาติผาแต้ม มีลักษณะเป็นรูหินรูปวงกลมขนาดใหญ่ ซึ่งเกิดจากการกัดเซาะของน้ำและกรวดหินตามธรรมชาติ โดยน้ำจะไหลผ่านรูเป็นสายลงมาสู่แอ่งที่ใสสะอาด มีละอองน้ำฟุ้งกระจายไปทั่วบริเวณอย่างชุ่มฉ่ำ ซึ่งน้ำตกลักษณะนี้มีอยู่ที่นี่เพียงแห่งเดียวในประเทศไทย และยิ่งถ้าคุณได้ชมน้ำตกแห่งนี้ในคืนวันเพ็ญ ก็จะยิ่งได้เห็นความสวยงามของน้ำตกกระทบกับแสงจันทร์ที่สาดส่องช่องรูหินเข้ามา เป็นภาพมหัศจรรย์ที่หาชมได้ยาก จนต้องไปดูด้วยตาของตัวเองสักครั้ง โขงเจียมเป็นเมืองชายแดนเล็กๆที่น่ามาเยือน ที่นี่มีจุดชมวิวแม่น้ำโขงที่งดงามที่สุดแห่งหนึ่งของไทย และเป็นจุดท่องเที่ยวเพื่อการพักผ่อน และเพิ่มพูนประสบการณ์ที่คุ้มค่าของภาคอีสาน ตลอดจนเส้นทางการท่องเที่ยวเชื่อมโยงหลายรูปแบบ ให้เลือกค้นหาประสบการณ์ใหม่ๆ ทั้งในด้านแดนอีสานใต้ หรือเปิดประตูสู่แขวงจำปาสักสปป.ลาว อุบลราชธานีมาแล้วจะรู้อยู่แล้วจะต้องหลงรักอย่างแน่นอน